สวัสดีครับ ผมแฟ้มณัฐาเศรษฐ์นะครับเจ้าของบล็อก bookiam ดอท คอม นะครับ วันนี้ครับก่อนที่ผมจะมาแชร์หนังสือเล่มโปรดของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันวันเสาร์นะครับ แล้วพอดีว่ามีเพื่อนของผมคนหนึ่งครับชื่อคุณเนมนะครับ ก็คือจากก็เมื่อก่อนก็เป็นลูกค้าของผมนี่แหละนะครับ ก็ รู้จักกันมาเกือบสองปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้โอ้โหสนิทเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ ก็ลูก คุณเนมก็เป็นลูกค้าของผมครับ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมนะครับชื่ออโปรไดนะครับ ก็วันนี้เขาก็ชวนผมไปครับว่าวันนี้เขามีการ ถ่ายวิดีโอนะที่สตูดิโออยู่ที่แถวๆรัชดานะครับ ยังไงเรียนเชิญพี่แฟ้มมาหน่อยละกันนะครับ จะได้มานั่งพูดคุยอะไรกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมามามาหลายเดือนนะครับ ก็เขาบอกว่า วันนี้หมอกิมมาด้วยนะ ผมก็เลย หมอกิมมาด้วยเหรออะไรเงี้ย เพราะว่าหมอกิมเนี่ยเป็น เอ่อเป็นเหมือนไอดอลผมคนหนึ่งนะครับ ก็ หลังจากที่ผมได้ ได้อ่านหนังสือเขาครับเล่มนี้ครับขายน้อยให้ยอดขายเยอะนะครับ ก็ทำให้ผม คือแบบทำให้ผม ชอบเขาแล้วก็ปลื้มเขาตัวเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมได้อ่านหนังสือเขาแล้วเนี่ย ผมเอาไปใช้ นะครับ ในในในอาชีพของผมเนี่ยนะฮะ ทำให้ยอดขายของผมเนี่ยมันโตขึ้นได้จริงๆนะครับ แล้วก็ ทำให้ผมสามารถปิด รายใหญ่ๆได้รายยากๆได้โดยวิธีการของเขานี่แหละครับนะครับทำเลยทำให้ผม เอ่อมันเป็นเทคนิคการขายที่ผมว่ามันมันไม่ยากอะแล้วเรามองข้ามมันไปนะครับ ผมก็เลยเอ่อขอถ่ายรูปกับเขานะครับ แล้วก็เอาหนังสือไปให้เขาเซ็นมาด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ นะครับ นะครับ เขาก็เซ็นให้ผมว่าอ่าทูคุณแฟ้ม ขอให้ทำงานน้อยแต่ได้เงินมหาศาลนะครับ นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณหมอกิมมากนะครับ ที่เอ่อเป็นเหมือนครูนะฮะแล้วก็เป็นไอดอลผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้ววันนี้นะครับหนังสือที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็เป็นหนังสือเล่มนี้ นะครับอ่า ก็หลังจากที่ ทีม Marketing จากหมอกิมแล้วนะครับ ก็มาฟัง Marketing Online กันบ้างนะครับ พลิกศูนย์ไลค์ใส่ปีก ONLINE นะครับ จากโค้ชเอมี่นะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ ก็ผมว่าชื่อนี้ไม่ไม่ไม่เวอร์เกินไปนะครับ เพราะว่า เขาเป็นคนที่แบบ ผมว่าเป็นสาวน้อยที่ที่เก่งอะนะครับ เขาเป็นคนแบบว่าลุยๆนะครับ แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วผมว่าเป็นเป็น เป็นเด็กซนด้วยแหละ <laughs> นะซนไปทำนู่นทำนี่ไปจนเขาแบบ มีทางแนวทางเป็นของตัวเองนะผมเลยว่าอืมนะนะก็ แล้วก็ผมว่าหนังสือเล่มนี้ เขียนผิดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ติว่ามันมันไม่ดีนะ ผมว่ามันสำหรับผมว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนนิสัยเขาอะนะครับ นิสัยแบบ เอ่อลุยลุยซนซนนะไม่สนใจว่ามันจะผิดจะถูกอะไรเงี้ยนะเอ่อแต่ว่าเขาก็โฟกัสอยู่ที่เป้าหมายของเขานะครับ ผมก็เลยผมว่ามันก็เหมือนนิสัยเขาเลยนะผมรู้สึกแบบนั้นนะครับ คุณเอมี่นะครับ ก็ตอนแรกเขาก็ไม่ได้รู้จักเรื่องมันเขาก็ไม่ได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์มาก่อนนะครับเขาก็ทำเอ่อออฟไลน์นี่แหละนะครับทำบูธออกบูธออกอะไรเงี้ยทำไปโดยแบบทำด้วยแบบความอยากทำอะนะครับ แล้วเขาก็บังเอิญเขาได้ไปเจอกับคนข้างๆร้านนะครับ ที่เขาขายของออนไลน์อยู่นะครับเขาก็เลยตัดสินใจนะครับ มาศึกษาเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ผมว่าและการตลาดออนไลน์ของเขาอ่ะมันก็มันมันยังไงอ่ะผมว่ามันมันเป็นแก่นของการทำการตลาดจริง ๆนะครับ แก่นการตลาดก็คือแบบว่าเราต้องเข้าถึงผู้บริโภคได้จริง ๆนะครับ สื่อสารได้อย่างครบถ้วนตรงไปตรงมานะครับ แล้วมันเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ หรือโมเมนตัมนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ กว้างขึ้นเรื่อยๆ กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมว่าสิ่งนี้แหละที่นักการตลาดไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยควรต้องทำนะครับ ที่ผ่านๆมาครับไม่ว่าอาจจะเป็นหลายๆคนหรือว่าอาจเป็นตัวผมเองนะครับ ก็เคยเรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์แบบผิดๆนะครับ ก็คือว่าจากเราเราไปเงินนะครับ ก็คือว่าเอ่อเอ่อทางเอ่อมันคือว่าถ้าเราจะเป็นนักการตลาดอ่ะถ้าเราจะทำงานออนไลน์เงี้ยนะครับ ถ้าเรามัวแต่ทำแบบคอนเทนต์หรือว่าอะไรๆอย่าง มันคงจะนานนะ มีทางลัดไหม <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ จากเราแล้วไปเงินเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันก็แค่แบบฉาบฉวยอะนะครับ มันไม่สามารถที่แบบจะเป็น passive จริง ๆ นะครับ หรือว่าจะเป็นงานหรือเป็นธุรกิจที่มันมั่นคงจริง ๆ นะครับ การทำการตลาดออนไลน์ต้องมีแนวทางที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งในเล่มนี้ผมว่าชัดเจน แล้วก็ผมว่าใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์นะ แล้วก็สนุก <laughs> เออในเล่มนี้มีหมดเลยเว้ยนะครับ ผมว่าเป็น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 หญิงเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะ ผมว่าอ่าแล้วเขาก็ชอบทำอะไรแบบ จะเรียกว่าบ้าบ้าบินบินนะบ้าบอบ้าบออะไรเงี้ย แต่ว่าเขามีความสนุกในตัวของเขานะครับ ผมว่าใครอยากทำการตลาดออนไลน์ที่อ่าอ่าที่เขาเรียกว่าอะไร ที่จริงจัง นะครับ แล้วก็ มั่นคงนะอยู่สามารถยืนอยู่ในในระยะยาวนะครับ ผมว่าซื้อเล่มนี้ซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ พลิก ศูนย์ LIKE ใส่ปีก ONLINE นะครับ จากโค้ชเอมมี่นะครับ เล่มนี้ สองร้อยสี่สิบห้า บาท อ่านสนุกนะครับ เพราะว่า ผมอ่าน รู้สึกว่าจะสองวันอะไรประมาณนี้นะครับ มีการสร้างแบรนด์ต่างๆนะครับ เราไปอ่านดูแล้วคุณจะชอบผู้หญิงคนนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ รู้สึก เหนื่อยๆพอสมควร <laughs> เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ดีใจนะครับ ก็เลยรีบกลับมานะครับ ถึงบ้านก็ประมาณสี่โมงนะครับ แล้วก็มาอัดวิดีโอนะครับ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึก <laughs> ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็ยังไงวิดีโอวันอันนี้ผมขอฝากขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ